ครับมาอยู่ที่ ถนนชมวิว แอดธาตุพนมครับ ที่อำเภอธาตุพนม วันนี้มานอนนี่ครับ นอนนี่ครับพรุ่งนี้เช้าก็ ออก ไปไหว้ พระธาตุพนม แล้วก็เที่ยวรายทางกลับบ้านอีกครับ บรรยากาศก็โอเคครับช่วงเย็นๆ สวยงามครับกำลังมานั่งกินข้าว ร้านอาหารก็ เยอะครับเป็นถนนชมวิวครับ
ให้ถุงนี่ละกันตั้งไว้
เออเออเออ พวกแน่
ริมโขงริมโขง อำเภอธาตุพนม วิวยังสวยนะครับริมโขง มองเห็นฝั่งเพื่อนบ้านเอาอีกเช่นเคยครับ คนก็กำลังมาทานอาหารกัน โอ้ ดูบรรยากาศร้านอาหาร นะครับโคมไฟก็จะเป็นสุ่ม โอ้ถ้าออกแบบได้สวยมากครับ
แม่ปุ้ง สั่งเลย